ชาวนาตาย เห็นไหม เออ เออ ตั้งแต่วันนั้นชาวนาก็ได้อยู่กับน้องเมีย <laughs> มีความสุขตลอดไป นี่เขาเล่านิทานว่างูเห่ามันก็ยังมีความกตัญญู เข้าใจไหม เออเนี่ย <laughs> งูเห่ามันยังรู้จักกตัญญูเนาะ เออ เพราะฉะนั้นจะ <laughs> เปลี่ยนใหม่ซะเสียสบายสบายงูเห่าเขา <laughs> อ่า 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 เนี่ยไปบิณฑบาตมาเนาะ คนก็ใส่บาตรมากมายเนาะ หลวงตาว่าคนไหนเสื่อมเนาะใจคนไหนเสื่อมเนาะ จากศีลจากธรรมจากการปฏิบัติ อ่ะ ไม่เห็นมันเสื่อมแล้วกูทำกุฏิไม่ทัน เออ นี่ก็ขออนุโมทนากับหุ้นส่วน อ่าเขาเรียกอะไรนะคนละครึ่ง อ่ะ คนละพึ่ง เนาะ ฮะ ห้าสิบหลัง เออคนละครึ่งห้าสิบหลัง ไม่มันแปดสิบสามหลังนะ ของแม่ชีห้าสิบหลังของพระเนี่ย สามสิบสามหลัง เข้าใจไหม แสดงว่าเอาให้มันเกินครึ่งไปหน่อยก็ได้ เนาะ เออถือว่าให้เกียรติมัน เนาะ เออก็ขออนุโมทนากับ น้ำมันพืชเกสรเนาะ ที่บริจาคเงินเจ็ดล้านห้าแสนบาทเนาะ เออเพื่อสร้างกุฏิให้แม่ชีเนาะเออ โดยการกับไตไตต้น เนาะ ไตต้น พ่อของไตตั้น แล้วก็อะไรก็ไตอะไรนะ ไตเติ้ลไตตั้น แล้วก็ไตวาย กับไตต้นเนาะไตต้นผู้เป็นพ่อเนาะเออ บริจาค ร่วมหุ้นส่วนบุญกับหลวงตาทำกุฏิคนละครึ่ง จะให้มันเกินไปมันเอาห้าสิบหลังเนาะมันแปดสิบหลังแปดสิบสามหลัง เนาะเจ็ดล้านห้าแสนบาทเนาะอืมเออถ้าใครไม่อยากให้กูออกเหลือนั้นก็ออกมาได้นะ เออนะมีส่วนแบ่งกัน <laughs> ทำใหม่ทำใหม่เนาะ เออ ฮะ ก็แล้วก็ขออนุโมทนากับเพื่อนจูลี่เนาะ เพื่อนจูลี่ ที่บริจาค ถวายแตงโมมาสี่ตัน เนาะ เออกูว่ากินไม่ทันพวกมึงกินทั้งวันก็ได้นะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวมัน อ่าสี่ตันจากพิจิตรเนาะ เออนี่เนาะเออ แล้วก็ขออนุโมทนา กับอ่า ผู้ที่บริจาคไม้ไผ่ต้นไผ่กอไผ่มาแล้วก็ หน่อกล้วยมาเพื่อจะจะได้ปลูกนะอืมเนาะ เออ เนี่ยหน้าฝนก่อนฝนเนี่ยเนาะเราก็จะปลูกต้นไม้นะวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะเป็นวันที่เราปลูกต้นไม้ทุกปี อ่า อ่าเพราะพวกเราทำเอาวันเกิดหลวงตาวันที่สิบเอ็ดมิถุนาเป็นวันปลูกต้นไม้ คืนผืนป่าให้แผ่นดินเนาะเออ เพื่อ อ่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเราเนาะเออวันนั้นเรามาทำกุศลร่วมกัน เนาะเออปลูกพื้นป่าคืนสู่แผ่นดินเนาะเออ สิบเอ็ดมิถุนาเนาะ สำหรับวันที่สิบหกนี้จะได้บวชพระอีกเก้ารูปเก้ารูปวันที่สองเก้ารูปเหลือนั้น นอกนั้น อ่าเราจะแบ่งเป็นสามสามสาม สามรุ่น เนาะเรียกว่ารุ่นก็แล้วกัน รุ่นรุ่นวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเก้า เพราะว่าจะรวมไปบวชทีเดียวจะอุปชาคงจะนอกเลย เนาะ กลัวท่านมาก็นั่งนานเนาะ ก็เลยแบ่งไปเป็นสามสามงวดสามรุ่น รุ่นหนึ่งวันที่ยี่สิบหกเก้ารูปวันที่สองเก้ารูป และวันที่สิบอีกทั้งหมดที่เหลืออยู่เนาะ เออรวมๆแล้วก็เกือบ อ่าสามสิบรูปเห็นไหมนาคเนาะ เออใครอยากร่วมเป็นหุ้นส่วนหลวงตาก็ได้เนาะยินดีต้อนรับเนาะ เออไม่มีปัญหาเนาะเอออืมกูคงไม่เอาไปเปหรอก <laughs> นะจ๊ะ <laughs> อาตมาภาพ <laughs> กูคงไม่เอาไปปั่นอะไรหรอกเนาะ เออเอามาสร้างกุฏิเนี่ยเนาะเอามาทำที่อยู่เนาะ เออเอา อ่า มีอะไรอีกไหม ไม่มีปัญหาเนาะ อืมใช่พวกเราไม่มีปัญหาเนาะมีแต่ตัณหา ทำให้มันลดลงน้อยลงเด้อ <laughs> อย่าปล่อยให้มันเพ่นพ่านไปเที่ยวบ้านคนอื่นเด้อความคิดนี่เนาะใจเรานี่เนาะเอออ่าอ่านั่งดูเฝ้าดูเพียรดูมันให้ให้ให้อยู่หมัดเนาะด้วยอานาปานสติสมาธิเนาะ อ้าวเตรียมตัวกินข้าวกันเนาะ
ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันที่บรรยากาศศาลานะครับ วันนี้ท่านหลวงตาก็ พูดคุยกับ พระลูกวัดนะครับ แม่ชีลูกวัด นะครับ แล้วก็มีไฟดับศาลาไฟดับไปช่วงหนึ่งเมื่อกี้นี่ก็เลย สะดุดไปนิดนึงต้องต้องขออภัยนะครับ เนี่ยแม่ พอประกาศออกข่าวพอกดดูคอมเมนต์เขาว่าวัดเรายับเลยแม่ดูเลย คอมเมนต์ครับแม่แต่คอมเมนต์เลย เป้าหมายมาทางนี้ นะ แล้ววันนี้ก็ฝาก เห็นปะ วันนี้ฝากคำถามด้วยนะครับใคร มีคำถามอะไรต่างๆก็ฝากมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ได้ถามท่านหลวงตาให้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านหลวงตาก็น่าจะคลุมผ้านะครับ แล้วก็ขึ้นที่อาสน์สงฆ์ร่วมสังฆกรรม นะครับร่วมกับสงฆ์นะครับ ตอนเช้าท่านก็ยังไม่ได้คลุมผ้านะครับ ท่านอยู่วัดท่านจะคลุมเฉพาะตอนร่วมสังฆกรรมแค่นั้นนะครับพระทุกรูปแหละนะครับถ้าขึ้น ร่วมฉันภัตตาหารร่วมสวดพระปาฏิโมกข์อย่างเงี้ยนะครับร่วมบิณฑบาตเนี่ยก็จะคลุมผ้านะครับ คลุมผ้าในวัด นะครับ กลับออกไปด้านนอกนะครับคุณยุวดี ก็ร่วมบุญมาด้วยสามร้อย เอ้ยพี่จ๊อบบอกเสียงเบานะ จัดให้ครับพี่จ๊อบ ฝากคำถามด้วยนะครับพี่จ๊อบเทวราชต้องอาศัยคำถามจาก พี่ๆทางบ้านนะครับเพื่อที่จะได้ให้หลวงตาได้ตอบคำถามนะครับ ตอนนี้ เจ็ดล้านห้าแสนบาทนะครับอนุโมทนาสาธุพี่บีใช่ไหมครับ พี่บีพี่ต้น พี่ต้นพี่บีจากน้ำมันพืชเกสรนะครับ ดูแลอุปถัมภ์ นะครับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พวกเราอย่างดีเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับ มีคำถามจากคุณชยานินนะครับดูลมแล้วเสียงหายใจออกดังแก้ไขอย่างไรครับ นะครับ ก็ยังไม่มีคำถามอย่างอื่นนะครับ มีมาคำถามเดียว เสียงเบานะคะ เสียงยังไม่ดังเหรอครับตัวนี้ ผมว่าไมค์จ่อปากแล้วนะ เดี๋ยวนะครับ ขอไปขอไปเช็คก่อน คุณโสเมา โสเมาหรือเปล่า ร่วมบุญหลวงตามาหนึ่งร้อยนะครับ พี่ฉัตรบัญชาร่วมบุญมาแล้ว อ่าหลวงตามาละ คุณมาโนดยี่สิบบาทนะครับ คุณสุเทพบอกขอบคุณแอดมินเพจที่เมตตากรุณาสาธุ คุณนกน้อยนางน้อยบอกดังแล้วค่ะ วันนี้ได้มาคำถามหนึ่งครับ ใครอยากถามส่งคำถามมานะครับ ผมจัดให้แน่นอนนะครับ ช่วงนี้ คุณยุวดีสามร้อย มาดูภาพ บรรยากาศรวมศาลา ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ หลวงตาก็จะกราบอาวุโสพันเตก่อนนะครับ อาวุโสพันเตอาวุโสที่สุดของวัดในมันของในพรรษาของพระ
แค่เมียโทรโทรไปหาว่าพ่อแค่นั้นแหละโอนเลย แค่นี้แหละ โล <coughs> เราหนึ่งสองสามสี่ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ ไปทำไฟทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ อ่า ทุกทุกวันทุกเวลาเนาะเออ เวลาคืนกินสรรพสัตว์ อ่า น้อยลงน้อยลงทุกวันชีวิตเราเนาะ อ่า พูดอยู่ตลอดอยู่ตลอดเวลาเพื่อเตือนสติเตือนใจพวกเราเนาะ ให้เห็นโทษเห็นภัยของความไม่เที่ยงความเสื่อมไป เนาะ อ่า ของ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังเนาะ เออ เพราะฉะนั้น เนาะ อ่า จงฝึกสติเจริญสติเนาะ ทำให้แจ้งซึ่งปฏิจจสมุปบาททำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นั่นคือจุดมุ่งหมาย ของพวกเราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เออ ทุกวันทุกเวลาวันเวลาไม่คอยท่าหมดไปหมดไปเนาะ เออ ต้องพยายามกันขนขวาย หาทรัพย์ภายในเรียกว่าอริยทรัพย์ เข้ามาเป็นสมบัติของตนให้ได้เนาะ ส่วนทรัพย์ของโลกเนาะมันเป็นเรื่องของโลกอย่างน้อยมันก็ต้องคืนสู่โลกทิ้งสู่โลกไม่มีใครหอบหิ้วไปได้ เนาะ อ่าเพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราเนาะ จงขนขวายในอานาปานสติสมาธิเนาะ มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกดูลมดูความคิด พิชิตกิเลสเนาะ กิเลสตัวเราเองคนไหนทุกคนนั้นต้องดับเองหมั่นเพียรเองสร้างเหตุเองเนาะ ไม่มีใครมาดลบันดาลเนาะ ให้เราพ้นทุกข์ให้เราดีเราชั่วให้เราบุญเราบาปได้ล้วนเกิดจากกรรมที่เรากระทำเนาะ เออ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าพระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดีเนาะเออล้วนมีประโยชน์ต่อพวกเรา นะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นอ่าจงหมั่นทำให้มากเจริญให้มาก เนาะในอานาปานสติพวกเราจะได้นำตนเองพ้นออกจากมัจจุราช พ้นออกจากอาสวะ พ้นออกจากทุกข์เนาะ อ่า ให้ได้ในชาตินี้ในปัจจุบันนี้เนาะ เพราะฉะนั้น ศีลธรรมเนาะไม่เคยเสื่อมจากคนหรอกนอกจากใจคนเสื่อม ศาสนาเราไม่เคยเสื่อมนะจำไว้คำสอนอีกล้านปีหลายล้านปีการไหนก็ไม่เคยเสื่อมหรอกเนาะพระธรรมคำสอนนี้อ่ะธรรมะนี้เพราะมันมีอยู่แล้ว เนาะ เออพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาไปด้วย พระองค์เกิดมาก็ไม่ได้เอามาด้วยล้วนแต่มาฝึกปฏิบัติเอาตอนเป็นมนุษย์ตอนมีชีวิตอยู่นี่เอง ไม่ว่าจะเป็นพระอริยะบุคคลพระอริยะพระอรหันต ทุกองค์พระอรหันต์ทุกองค์ล้วนมาค้นหาแสวงหาด้วยตัวเองฝึกฝนด้วยตัวเองทั้งนั้น อ่า อ่าเพราะฉะนั้น ต้องตั้งอกตั้งใจหมั่นเพียรเดินไปสู่ ทางอันเลิศทางอันประเสริฐนี้ที่พระพุทธเจ้าพาเราเดินเนาะ อ่าไม่ใช่เข้าสู่ เป็นเหยื่อของกิเลสมารทั้งหลายเนาะไม่เข็ดไม่หลาบเนาะ ซึ่งก็น่า เสียโอกาสเสียดายมากเนาะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และพบคำสอนอันเลิศอันประเสริฐนี้เนาะ เออมีคำถามไหมน็อตป่าน็อต เนาะ อืม
ครับขอโอกาสหลวงตาครับคำถามจากไลฟ์สด คุณชยานินขอกราบหลวงตาถามว่าดูลมแล้วเสียงหายใจเสียงดังมากต้องแก้ไขอย่างไรครับ
ไม่ หายใจดัง อ๋อหลวงตาเคยเห็นไหมใหม่ๆดังฟิตฟิตเนาะมันจะค่อยๆอ่าค่อยๆปรับของมันเองเนาะเออ อ่าไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันหรอกเนาะ เออเราดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะพยายามหาร่องของมันเองเนาะมันจะพัฒนาของมันไปเองเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้มีสติอยู่ในลมหายใจไม่ต้องไปแก้ไขอะไรทำให้มากเจริญให้มากมันจะพัฒนาของมันเองเนาะขอสาธุการเนาะ
คำถามจากคุณฉัตรบัญชาครับกราบหลวงตาดูลมแล้วนอนเหมือนไม่ได้นอน เพราะมีตัวดูลมเองตลอดเวลา มีตัวดูตัวเองนอนแบบนี้เป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะมันตื่นแล้วเนาะสติมันตื่นแล้วสติมันเริ่มมีกำลังแล้ว ขอสาธุการด้วยนี่แหละนี่แหละที่ว่า เหมือนไม่ได้นอนนะเหมือนไม่หลับเห็นไหม มันจะรู้สึกตัวอยู่ตลอดนะสัมปชัญญะเนาะเออขอสาธุการด้วยธรรมเนาะนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำให้มากเจริญให้มากจนรวมเป็นระหว่างสติกับลมแล้วมันจะมีผู้รู้ผู้ดูของมันเองเนาะสาธุการ
คำถามจากคุณมาโนดครับ ผมเห็นงานบวช แห่นาคเข้าโบสถ์เขาไปเต้นรำหน้าขบวนบางคนก็เมาแถมเอาเหล้าไปกินอีก บอกว่าตายไปจะได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าจริงจริงไหมครับหลวงตา
เกิดในนรกเราไม่ว่าเนาะ จะไปสงสัยทำไม เนาะ แหมอย่างนั้นจะไปเป็นนางฟ้าเราก็ว่าเป็นนางมารนะเนาะ จริงไหม เออ แหมไปกินเหล้าแห่นะนะมันเป็นประเพณีที่คนหลงทำ จำไว้ อ่าดูสมัยพุทธกาลอ่ะท่านบวชก็ขอบวชด้วยความสงบเสงี่ยมจริงไหม อ่านะไม่มีหรอกที่จะไปหว่านเงินหว่านทองอ่ะนะเห็นไหม ด้วยตอนสมัยพุทธกาลตรัสรู้ใหม่ๆเห็นไหมที่วันมาฆบูชาเกิดขึ้นเนี่ย พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปล้วนเกิดจากพระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุแค่เปล่งวาจาเธอเธอเปจงเป็นภิกษุมาเถิดแค่นั้น จริงไหม ต่อมาก็มีการบวชโดยอุปัชฌาย์ เห็นไหม เออไม่มีการแห่แหนไม่มีการ อะไรหรอกอันนั้นเป็นประเพณี นะสนุกสนาน นะ ประเพณีวัฒนธรรมต้องแยกออกนะที่จริงบวชเนี่ยแม้แต่หลวงตาบวชก็ไม่ได้แห่นะ อ่า บวชก็บวชคนเดียวเข้าไปในโบสถ์แล้วอุปัชฌาย์เป็นประธานแล้วก็มีพระคู่สวดพระนั่งหัตถบาทแค่นั้นแหละ ก็เสร็จสิ้นไม่เห็นไม่บวชไม่เห็นไม่ต้องไปหว่านเงินหว่านทองอะไรเลยจริงไหมกูก็บวชได้เป็นพระสิ้นคิดอยู่เท่าทุกวันนี้อยู่จริงไหม เออครูบาอาจารย์บวชก็บวชด้วยความ ตั้งมั่นตั้งจิตตั้งใจด้วยศรัทธาที่จะประพฤติปฏิบัติเนาะแม้จะเข้าไปโบสถ์อุปัชฌาย์ก็บอกว่า นี่ไหมเห็นไหม บอกเกสาโลมานะคารันตาตาโจเนี่ยเห็นไหมกรรมฐานห้าเห็นไหม เออกลางๆท่านก็บอกอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาบั้นปลายขั้นสูงสุดท่านก็บอก อ่ะอ่าศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมเออท่านไม่ได้บอกว่ามึงต้องมาหาพระป่าหากฐินนะ จริงไหม มึงต้องมาฝังลูกนิมิตนะมึงต้องสร้างโบสถ์สร้างศาลาท่านไม่ได้ว่านะเห็นไหมอุปัชฌาย์ อ่า ทุกวันนี้มันมาอยู่ร่องกับรอยเห็นไหมเออบวชมาแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้เป็นพระขังเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหม มันถึงมีปัญหาเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องศาสนาได้ลึกซึ้ง เราไม่ศึกษาเล่าเรียนเนาะอ่าเรียนรู้ก่อนเนาะว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรศาสนาเราเป็นยังไงเนาะสิ่งที่เราจะเดินทางทำเนี่ยเนาะไม่ใช่เชื่อไปหมด จริงไหมล่ะ เออเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจพวกนั้นอย่าไปเป็นนางฟ้ามันไม่เป็นหรอกเหตุมันไม่ดีผลมันก็ย่อมไม่ดีเห็นไหม แหมไปกินเหล้าเมายารอบโบสถ์มันก็เป็นอะไรล่ะเนาะ จริงไหมล่ะ
ครับขอโอกาสหลวงตาอีกคำถามครับ จากคุณอนุรักษ์ป่าไม้ธรรมชาติครับภาวนามาปีกว่ามีเสียงในหูดังตลอดมีเรื่องเจ็บป่วยอุบัติเหตุตลอดเกี่ยวข้องกับการภาวนาไหมครับหลวงตา
เกี่ยวหมดนะการใช้ชีวิตถ้าภาวนาเนี่ยเนาะจะเกิดปฏิกิริยาหลายๆอย่างนะอย่างหลวงตาเนี่ยไปล้มขา ขาขาเสเอ็นฉีกอย่างเงี้ย อ่าเป็นอัมพาตขาข้างหนึ่งอย่างเงี้ยหลังก็มาหักสองข้ออย่างเงี้ยเห็นไหมแค่ภาวนาเนาะเห็นไหมแค่วันเดียวนะวันเดียวเป็นสามรายการเลยหลวงตาต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยเห็นไหม เออเห็นไหมเออแต่เราก็ไม่ท้อถอยในการภาวนาเห็นไหมเพราะเราอย่างไงเราก็จะตายอยู่ดีเราว่าอย่างเงี้ยจะตายเราก็ต้องให้เรียนรู้ว่าเราจะตายเราจะไปยังไงอย่างเงี้ยคือความตั้งมั่นเราเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะเออเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นในกรรมในการกระทำของเราเชื่อมั่นในพระธรรมเชื่อพระมั่นในศีลเนาะ เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเนาะขอสาธุการด้วยธรรมตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิทิจังปฏิจังตุมหังขิปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปะจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ โอ้ง่วงนอนคือกันเดี๋ยวนี้